เฉลยเพลงก่อนคุณถนอมเมื่อเรื่องแรกเราลืมเฉลยเพลงไปเพลงเมื่อวันศุกร์
เมื่อวันศุกร์
เพลงที่เราทำทาย MV ส่วนใหญ่ก็ทายถูกกันละ
ครับ
ชื่อเพลงหัวใจของพ่อ
หัวใจของพ่อขับร้องโดย
นักร้องก็คุณอัศนีโชติกุล
ครับ
แล้วก็ผู้หญิงก็ชื่อปัมมี่
ปัมมี่น้องปัมมี่
ไม่ใช่ปั๊มน้ำมันนะ
ปัมมี่
ปัมมี่
ผมยาวๆผมเซอร์ๆหน่อยนักร้อง
คุณเจ้าคุณรู้จักอีก อ๋อนักร้อง
นะครับ
คุณอัศนีปานี้ใครทายถูกก็ทายถูกเยอะก็ไปจับฉลากเอาแล้วกัน
ครับ
นะครับ
แต่ว่าจังหวัดละคนได้เสื้อแน่นอนนะฮะ
ได้อยู่แล้ว 77ตัวเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว
จังหวัดไหนที่มากกว่าหนึ่งก็จับสลาก
ครับ
นะครับ
อ้าว
ข้างหลังคุณเทพไทยมีใครยืนอยู่
ไหนอะ ข้างหลังผมเนี่ย
ข้างหลังนะฮะ
ญาติผมอะนี่คือเขาต้องเอาญาติผมมาไว้ข้างลูกหลานเขาเขาไปไว้ข้างคุณแน่
บรรพบุรุษเดียวกันเนี่ย
บรรพบุรุษในญาติอะนี่เชื้อสายจีนนะผมคนจีนนะผมก็นี่ดูดิ
เชื้อสายจีนเนี่ย
คนละแซ่กับผมนะ <laughs> ผมจีนไหหลำเนี่ยเขาจีนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ของจื้อ
ขงจื้อ
รูปของจื้อ
คืนนี้นะครับ
คืนนี้เป็นคืนแรกเหรอ
ฟ้าวันใหม่เราก็จะ
ฮะ
ออกอากาศภาพยนตร์จีนชุดขงจื้อ นะครับตั้งแต่ 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มเป็นเวลา1 ชั่วโมงคืนแรกตอนแรก
คือตอนแรกเลยคือละ1 ชั่วโมง
ออกเป็นตอนๆใช่
เอาเป็นตอนๆใช่ไหม ก็ดีอ่ะก็ดูแล้วมันก็ได้เขาเรียกว่าเป็น หนังที่มันประเทืองปัญญาหน่อย
ปรัชญาความคิดหลักการปกครองขงจื้อเนี่ยนะ
ไม่ใช่ประเภทตบจูบตบจูบไม่ไหวโอเค
ใช่ขงจื้อนี่เป็น
เมียน้อยเมียหลวง <laughs> ตีกันไหมครับ
ขงจื้อนี่เป็นมาหมดแล้ว
นะ
ในชีวิตท่านเนี่ย
เป็นหมดเลยอ่ะ
เป็นตั้งแต่คนเลี้ยงสัตว์
ฮะ
เป็นคนคุมงานก่อสร้างเป็นพ่อบ้าน
ก่อสร้าง เหรอ
แล้วก็เป็นที่ปรึกษา อะไรต่างๆ
เป็นที่ปรึกษาเป็นเสนาบดี เป็นสารพัดเลยแหละ
ครับ
นะน่าจะเป็นญาติผมเดี๋ยวผมจะถามกงดูก่อน
นะฮะ
กงไม่อยู่แล้วเดี๋ยวถามใครได้มั้ง
ต้อง500 กว่าตั้งแต่พ.ศ. 2500 กว่าเนอะจะเจอไหมอ่ะ
ก็ไม่แน่หรอกมันสืบเผ่าพันธุ์มาใครจะไปรู้ล่ะ โคตรตระกูลผมก็มันเป็นพันปีมาแล้ว
แต่ขงจื้อและเทพไทยขงอะไรอ่ะ
ผมจี๊ด <laughs>
เอาคืนนี้ดูนะคืนนี้อย่าพลาดดู
ดูกันตามกัน
ตอนแรกออกมาเป็นตอนๆ
ครับผม
เป็นความตั้งใจของคุณทะเกิงสมทรัพย์ที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้มี
สิ่งดีๆได้ดูกันนะนะ
ทั้งความบันเทิงและก็สาระ
สาระดูแต่รีรันมากไปก็เดี๋ยวลำบากตอนดึกๆก็ดูหนังกันหน่อย
นะครับ ครับ
หนังสร้างสรรค์
มาดูบทนำต่อนะครับของ
ครับ
Daily News นะครับเป้าหมายแก้ปัญหาบ้านเมือง
เดนิวเป้าหมาย
ครับก็คือเรื่องเดียวอย่างที่เราบอกกันเราคุยกันเรื่องที่มาของนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับซึ่งหลายฝ่ายก็ผมก็ถ้าสรุปเอาตามแนวคิดของที่คุณเทพไทยเมื่อสักครู่นี้นะว่าคุณเทพไทยฟันธงเลย
ก็คือ ฮะ
ว่าที่มานายกรัฐมนตรีเลือกนายกโดยตรงคณะรัฐมนตรีโดยตรงเนี่ย
ยาก
ยาก
คือที่ยากก็คือว่าสมมุติว่าบัญชีคุณอภิสิทธิ์นะนายชวนนายบัญญัติ
ครับ
นะแล้วก็นายจุลินทร์ของประชาธิปัตย์นะ
ครับ
แล้วไปอยู่ในบัญชีรายชื่อครม.
ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าพอประชาธิปัตย์แพ้ คนเหล่านี้ก็ไม่ได้เข้าสภาเลยนะ
ไม่ได้เข้าเลย
ว่างงานเลย
เพราะว่า
เพราะสภาเขาเลือกอีกชุดหนึ่งอ่ะ
เขาห้ามสสเป็นรัฐมนตรีนี่
เป็น แล้วก็คนที่ลงในบัญชีรัฐมนตรีเนี่ยไปลงสสไม่ได้อยู่แล้ว
อ้าวไม่ถ้าอย่างนี้ เอาชื่อไปไว้ในกลุ่มครม.ด้วย แล้วถ้าสมมุติว่า ก็เป็นผู้แทนด้วยแต่ถ้าจะพอเป็นคณะรัฐมนตรีคุณต้องลาออกจากสส
ไม่มีกฎหมายไม่เขียนอย่างนั้นนี่
นะฮะ
แยกคนละสองใบละใบเลย
เสร็จเลย
แยกกันโดยขาดแล้วถ้าสมมุติว่าพรรคประชาธิปัตย์แพ้
ฮะ
50 คนหัวกะทิของประชาธิปัตย์เนี่ย
ไม่ได้เข้าสภาเลย
ไม่เข้าสภาแล้วใครจะไปตรวจสอบรัฐบาลใครจะไปออกกฎหมายแล้วคนเหล่านี้บุคลากรเหล่านี้เนี่ยที่มีประสบการณ์มา 30-40 ปีทางการเมืองเนี่ย
ฮะ
แล้วจะไปอยู่ตรงไหน
เอางี้งั้นถ้าถามว่าคนอยากเป็นรัฐมนตรีอย่างคุณเทพไทยเนี่ยอยากจะอยู่บัญชีรัฐมนตรีหรือว่าลงสสเขต
ผมเขตสเขต
<laughs> เอาชัวร์ไว้ก่อนเนี่ย
บ้านผมเอาหางแช่น้ำไว้ก่อน
<laughs>
<laughs> เอาหางแช่น้ำไว้ก่อน
ชัวร์แน่นอน
ชัวร์ไว้ก่อนเนี่ย เป็นสสสอบตกสอบได้เป็น บัญชีครม.เนี่ยถ้าสอบตกปั๊บก็จบเลยแหละ
ฮะ จบเลย
แล้วเราเสียบุคลากรกันนี้มันจะเสียไปทำไมอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
มันก็มีหลายมุมคิดนะ คือในชั้นของกรรมาธิการที่มีอาจารย์สมบัติเป็นประธานก็ต้องยอมรับว่าไม่มีผู้แทนอยู่นะในเอ้คุณอลงกรณ์อยู่นี่
นะ
คณะนี้คุณอลงกรณ์พลบุตรไง
ก็อยู่แกเสียงข้างน้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้อีก
แกเห็นด้วยน้องฟังดูเห็นด้วยอยู่นะ
แล้ว บัวลงกรแกก็ขวางโลกอยู่แล้วปกติ แกไม่ขวางโลกแกจะออกจากประชาธิปัตย์ไปทำไม
<laughs> คิดไม่เหมือนเพื่อนอ่ะ
แกมันพิษประเภทเหมือนก็บ้านผมก็เรียกพวกลากแมวเอาหางไปอ่ะคุณดูแมวสิแมวถ้าคุณลาก
เหรอ
ถอยหลังมันจะไปหน้า
ดึงแมวถอยหลังมันก็จะไปข้าง
มันจะเดินข้างหน้า
หน้าไปลากไปข้างหน้า
แล้วมันจะถอยหลัง นี่แหละ
ลากแมวหางตามไป
ลากแมวหางไปเนี่ยเหมือนกันแหละ
ครับ จะยังไงก็แล้วแต่นะครับข้อเสนอให้ประชาชนเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงและคณะรัฐมนตรี
ครับ
นะครับโดย บางฝ่ายเกรงจะคล้ายกับระบบประธานาธิบดี นะครับในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพูดในรายการคืนความสุขท่านก็บอกว่าปัญหาของเราคือการทุจริตผิดกฎหมาย ถ้าปล่อยปละละเลยไม่มียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนประชาชนไม่เข้าระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เราจะมีปัญหาเสื่อมถอยเหมือนบางประเทศ นายกจึงขอให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปบูรณาการให้ดีอย่าสร้างปัญหาใหม่ จะร่างอะไรก็ต้องได้รับการยอมรับ การทำให้การได้รับการยอมรับทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้แต่ควรหาจุดลงตัวว่าอยู่ตรงไหนถ้าทุกฝ่ายต้องการ ของตัวเองทั้งหมดเป็นไปไม่ได้คำนึงถึงประเทศชาติจะไปทางไหนในอนาคตจะเลือกตั้งกันอย่างไรกระบวนการเลือกตั้งแบบไหนใครจะเข้ามาเป็นรัฐบาลใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีกระบวนการถ่วงดุลอำนาจสามอำนาจภายใต้อำนาจพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นนายกถึงย้ำว่า จะทำอะไรกันเนี่ยก็ระวังอย่าให้เกิดปัญหาใหม่
คือนายุทธผมถ้าทายใจนายุทธนะหน้าบ่าวผมเนี่ย
ครับ
คือบ้านเมืองมันมีปัญหาอยู่แล้ว
ครับ
แล้วคุณจะไปสร้างปัญหาเพิ่มมาทำไมปัจจุบันก็มีปัญหาพอสมควรอยู่แล้วเนี่ย
คิดว่าเป็นไหมเรื่องนี้
ฮะ
คิดว่าเป็นไหม
เป็นอยู่แล้วนั่นก็คอยดูกันละกันเป็นเรื่องใหญ่
คือถ้าฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยคือผมอันนี้ผมคิดส่วนตัวนะ
ฮะ
ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเขาก็จะเอาคำพูดของพลเอกชวลิตเนี่ยมาขยาย
การแน่นอน
ว่าเป็นการก้าวล่วงพระราชอำนาจ
เป็นการเลือกเหมือนระบอบประธานาธิบดี
ใช่
เป็นการเลือกในประเทศในระบอบประชาธิปไตยในระบอบรัฐสภาเนี่ย
ครับ
ไม่เคยมีประเทศไหนในโลกที่ใช้วิธีการเลือกแบบนี้
เพราะการที่เราเลือกในระบบที่ผ่านมาก็คือว่าเลือกนายกรัฐมนตรีทางอ้อมคณะรัฐมนตรีก็มาโดยอ้อมเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ
และพอได้มาเสร็จปั๊บสสหรือสมาชิกรัฐสภาเป็นผู้โหวตได้นายกก็นำความขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้ง
ครับ
นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีแต่พอมาจากการเลือกตั้งโดยตรงอย่างนี้
อ่า ไม่ต้องโปรดเกล้าแต่งตั้งเขาก็กูเป็นแล้วเพราะกูเลือกมาแล้วประชาชนเลือกแล้ว
อะไรอย่างนี้ ก็จะอ้างแบบนี้
เออ
ก็เหมือนผู้ว่ากทมก็ไม่ต้องโปรดเกล้า
ครับ
นายกอบตนายกอบจนายกเทศมนตรีก็ไม่ต้องโปรดเกล้า
เราเลือกมาแล้ว
ก็เลือกมาแล้ว
ใช่ไหม
อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ที่อ้างว่าคนคนเดียวเนี่ยที่บอกเดี๋ยวไปกระทบต่อบางพรรคเนี่ยนะผมว่าเขาอ้างเรื่องนี้ก็จบแล้ว
ครับ ใช่ คือปัญหานี้เนี่ยจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่ว่าตัวนายกมาจากสภาหรือมาจากการโดยตรงเนี่ย
ครับ
ปัญหาก็คือว่าเวลาเราเลือกสสปล่อยมันซื้อเสียงกันมา
ฮะ
เพราะว่าต้นก็เรียกว่าเริ่มต้นต้นน้ำมันขุ่นแล้วมันเสียแล้วเนี่ยปลายน้ำกลางน้ำมันก็เสีย
ครับ แต่คุณเทพไทยต้องไปดูนะ ว่าในขณะที่ 23 พรรคการเมืองส่วนใหญ่ที่เสอู้บอกเนี่ยก็คือว่าไปบอกเขาแล้วบอกไม่เอานายกคณะรัฐมนตรีก็มาจากเหมือนเดิมนะ
มาจากสภา
ไม่เอาระบบมาจากการเลือกตั้งโดยตรงแต่ว่าถ้าไปดูโพล
โพ
ที่เขาทำการสำรวจ
ใช่ คือโพมันก็
นิด้าโพล
<coughs> โพมันอยากได้เลือกโดยตรง
อยากได้โดยตรง
ใช่ไหม
66 กว่าเปอร์เซ็นต์
อยากได้โดยตรง คือคนไทยก็อย่างว่าแหละคนไทยก็อะไรที่มันเบื่อเบื่อแล้วมันก็อยากจะเปลี่ยนใหม่มั้ง
อยากจะเปลี่ยน
อยากจะเปลี่ยน
ครับแต่ผมว่าเรื่องนี้หลายคนก็มองด้วยว่าดีนะอย่างที่คุณเปลวก็มองว่าดีก็คือว่าจะยังไงก็แล้วแต่อย่าเพิ่งตีโพยตีพายให้เขาว่ากันไป
ครับ
เพราะกว่าที่กรรมาธิการศาลบุคคลจะยกร่างขึ้นมาแล้วจะเขียนร่างแล้วจะออกมาแบบไหนก็ยังไม่รู้เลยแต่การเหมือนกับโยนประเด็นนี้ขึ้นมาทำให้สังคมเกิดการมีส่วนร่วมและก็ถกเถียงกันมากขึ้น
มันปลบมันจะจบอาจจะมันจะจบลงครึ่งทางก็ได้คุณถนอม
ฮะ
ก็คือหมายความว่าก็อาจจะเลือกแบบเยอรมันโมเดลแต่ว่าก็แล้วเสร็จแล้วก็ เลือกมาจากสภาไอ้สสเนี่ยเลือกสส
ครับ
แบบเยอรมันโมเดล
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็เอาให้สภาเลือกนายก
ครับ
ขึ้นมา
นี่เขาบอกเลยเขาบอกว่าก็มันมีอีกแนวนะก็คือว่า ให้เลือก กำหนดไว้เลยว่าถ้าหัวหน้าพรรคการเมืองไหนได้เสียงเป็นที่หนึ่งให้หัวหน้าพรรคคนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี
เอาพรรคที่หนึ่งเป็นนายก
เป็นนายกใช่ไหมฮะ
ฮะ
จะได้ไม่เป็นยีแอบไปซุกไปซ่อนอะไรใครเอาไว้
ครับ
คือกำหนดไว้อย่างนี้เลยก็เท่ากับว่าคือไม่ได้โดยก็เหมือนก็โดยตรงเหมือนกันนะ
ฮะ ก็ไม่มันก็ถือว่าคือโดยปกติเนี่ยเวลาเลือกหัวหน้าพรรคการเมืองมันก็ต้องเป็นนายกอยู่แล้ว
ฮะ
ทุกครั้งนะ
ครับ
เว้นครั้งที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทย
ฮะ
หัวหน้าพรรคคือยงยุทธวิชัยดิษฐ์
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นเพราะว่าแกไปเอาคุณยิ่งลักษณ์มาเป็น
ครับ
ครั้งเดียวที่นอกนั้นก็ส่วนใหญ่กับพรรคการเมืองนายอ้าวประชาธิปัตย์ได้เสียงข้างมากก็นายชวนเป็นนายกนะฮะ
ก็ ครับ
นายชาติเป็นก็หัวหน้าพรรค
ครับ
หมดอะ
คือถ้าคิดถึงตอนที่พรรคชาติไทยได้เป็นอันดับหนึ่งตอนปี
ครับ
30 เมื่อเลือกตั้ง
ฮะ
ตอนนั้นป๋าเปรมบอกเบื่อเปรมป๋าไม่เป็นต่อ
ครับ
ตอนนั้นพลเอกชาติชายซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทย
ฮะ
ได้เสียงอันดับหนึ่ง
ฮะ
แต่พลเอกชาติชายกลับไปยกตำแหน่งให้กับพลเอกเปรมติณสูลานนท์และพลเอกเปรมบอกผมพอแล้วก็ไม่เป็นพลเอกชาติชายถึงได้เป็นในเวลาต่อมา
ฮะ ได้เป็นใช่
ใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถูกกำหนดโดยรัฐธรรมนูญนะหัวหน้าพรรคการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ว่ามันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ
อ่า ฮะ ตำแหน่งปฏิบัติอยู่แล้วหัวหน้าพรรคมันต้องเป็นเนี่ยนายหัวมันต้องเป็นนายก
ฮะ
ใช่ไหมก็มีพรรคนี้มันพาเราอยู่แล้วนี่พรรคเพื่อไทยแก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหมือนอย่างสมัยคุณชวนก็มีระบบงูเห่า
ครับ
ถูกไหมหรือเกิดสมัยไหนที่มันก็สมัยคุณอะไรที่คุณอภิสิทธิ์ได้เป็นเนี่ย
ก่อนนี้แล้วก็อ๋อที่วันนั้นบรรพรรคพลังประชาพรรคพลังประชาชนถูกยุบ
พลังประชาชน
แล้วก็ไปตั้งพรรคใหม่เป็นพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคอะไรขึ้นมาใช่ไหม
ฮะ ครับ
พรรคแล้วก็ มาโหวตให้กับคุณอภิสิทธิ์
คือถ้ารัฐบาลล้มสลายแบบนี้เนี่ย ก็มันต้องกลับไปเลือกตั้งใหม่ใช่ไหมถ้ากำหนดไว้อย่างนั้น
คือมันล้มไม่ได้อ่ะ
พรรคที่สองก็มาขึ้นมาเป็นแทนไม่ได้
มันจะล้มใครจะล้มด้วยระบบอะไรอ่ะเพราะว่าก็มาจากการเลือกตั้งสภาก็อภิปรายไม่ไว้วางใจก็ไม่ได้ตรวจสอบอะไรก็ไม่ได้
ฮะ ครับ
ยากนะเรื่องนี้ต้องคิดได้ลึกซึ้งนะผมว่านะ
อีกนานนะอีกนานนะ
อีกนานอีกนาน
อีกนานแต่อย่างน้อยที่สุดโยนประเด็นนี้ขึ้นมาในคนหู
ตกกันก่อน
ผึ่งกันทั้งประเทศเลย
ตกกันก่อนตกกันก่อน
ถกเถียงกันก่อนแล้วเพื่อการเป้าหมายการมีส่วนร่วมกันแล้วกันนะ
ครับผม ครับ
ของแนวหน้าในของขวัญปีใหม่ที่ประชาชนอยากได้ครับ
อะไรของวันปีใหม่มันยังกำลังหาแนวหน้าอยู่ว่าเขาอยากจะให้เขาถามเรื่องอะไรของขวัญปีใหม่ของประชาชน
คือผมว่าถ้าถามชาวสวนยางเขาคงอยากได้ราคายางนะฮะ
ราคายางอยู่แล้ว
ถามชาวนาก็คงอยากได้ราคาข้าวดีขึ้นนะฮะ
ครับ
แต่ถ้าของดูแนวหน้าเขาก็บอกว่าสิ่งที่ประชาชนอยากได้ของแนวหน้านี่ก็คือว่าเรื่องของความอะไรความสงบเรียบร้อยความปรองดองของคนในชาติ
อ๋อ
นี่มองว่าเป็นระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่จะทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมีความสุขนะครับ สิ่งที่ประชาชนอยากได้ประการต่อมาก็คือการแก้ปัญหาปากท้องของประชาชน
นี่อันดับหนึ่งอยู่แล้ว
นี่ของจริงเลยนะ
ไม่ว่าโพลไหนละคุณถามมาให้แก้ปัญหา
บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขปรองดองแล้วก็ปากท้อง
ปากท้องประชาชนมาก่อน
มาก่อนตามมาด้วยเรื่องของการแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
ลดปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคมนี่คือสิ่งที่อยากจะได้เป็นของขวัญปีใหม่
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะได้แบบเอาของมาจงมาแจกนี่มันไม่ยั่งยืน
คือทำแบบเป็นซานตาคลอสมันก็แป๊บเดียว
ฮะ
แป๊บเดียวก็เหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับทอดเจ้าหายอ่ะ <laughs> ข้าวหายคุณรู้จักไหมเฉาหาย
เฉาหายเฉาหายแพ้
คือเหมือนตะเกียบใช่ไหมคือมันข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบข้าวเกรียบ
เออ
ข้าวเกรียบ
ทำไม ผมซื้อมาทำไมมันก็เรียกเฉาหาย
ก็ลงฟับมันก็
เสียงดังฟู่แล้วก็พอสุกแล้วก็เงียบ
ฟู่ คือยกเลยภายในไม่กี่วินาทีนะ
ยกเลย เออบางคนก็เลยไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรชาวบ้านก็เรียกเฉาหาย
เฉาหายฟุบหายไปเลยฟุบหายไปเลยฟุบหายไปเลยใช่ไหม
หายไปเลย อันนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นของขวัญเนี่ยก็อยากจะได้ที่มันยั่งยืนนะคุณถนอม
ครับ
ไม่ใช่ว่าแป๊บเดียวแล้วก็ไปแป๊บเดียวก็ผ่านอันนี้อย่างแจกของแจกอะไรเงี้ยเนี่ยมันแก้ปัญหาปลายเหตุแล้ว
ครับคมชัดลึกยุทธศาสตร์ไร้โกงอันนี้เขาก็ยินดีกับตัวเลขที่องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติเขาออกมาสรุปตัวเลขล่าสุด
ครับ
ที่ประเทศไทยปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันดีขึ้นนะ ได้อันดับดีขึ้นจาก102เมื่อปีก่อนโน้นมาเป็นอันดับที่85 คะแนนจาก35ก็มาเป็น38แล้วก็ที่ปปช.ก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่า
ดีขึ้น ครับ
จะต้องทำให้ได้ภายในปี60เนี่ยนะ ลดอันดับมาเหลือที่ระดับอันดับ50แล้วก็คะแนน50
โอ้นี่ถ้าได้ เราหวังให้ได้50
ครับ
โอ้นี่ถ้าเราทำได้30ดีอย่างนะ
ถ้าทำได้30ผมคิดว่าคนเข้าคุกกันเยอะฮะ ต้องจับได้เยอะแหละครับ
แกงนักการเมืองโกงดีมา <laughs> จับไปแกงเนี่ยมั้งไงนักการเมืองโกงเนี่ย
<laughs>
เพื่อจะให้มันประเทศมันหนึ่งแผ่นดินจะสูงขึ้นสองก็ลำดับการ
ครับ
เขาเรียกการปลอดทุจริตก็ได้สูงขึ้น
ใช่
ความใสสะอาดของบ้านเมืองจะสูงขึ้น
บางทีถ้าจะปฏิรูปลองเปลี่ยนให้ได้ทีนะ
ฮะ
คือเผื่อว่าอะไรมันจะดีขึ้นน่ะถ้าปัญหาการทุจริตลดลงเนี่ยอะไรมันก็คงดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะแหละ
ครับอ้าวทีนี้มาดูเรื่องเล็กๆหน่อยแล้วกันคุณเทพไทย
ครับ
นะครับมีสนใจคอลัมน์อะไรอยู่บ้างอ่ะ
ไม่ผมก็สนใจผมเปิดไปดูแล้วผมเห็นมติชนผมเห็นพอดีเพื่อนผมเป็นโผล่มาคนหนึ่งผมเห็นแล้ว
ฮะ
เนี่ยอยู่ในก้าวผมก็ต้องโปรโมทเพื่อนผมแหละ
ครับ
ว่าจะไปเอางบประมาณก็อีกนี่
ใครฮะ
<laughs> ดารุณแสงฉายคนตามข่าว
อธิบดี
กรมทางหลวงชนบท
ครับ
หัวปอรุ่นเนี่ยผม
อ๋อ
คนปากใต้
ยังไม่มีหมายจับใช่ไหมยังนับญาติอยู่ได้นับเพื่อนได้
ยังมี นับญาติแน่ตำแหน่งเพิ่งแต่งตั้งนี่แหละจากรองอธิบดีทางหลวงชนบทขยับขึ้นอธิบดีกรมทางหลวงชนบทเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา
<laughs> ครับ
และเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นคนเนี่ยตำแหน่งเยอะแยะเลยเนี่ยแล้วก็เป็นไอ้ที่ว่าต้องการก็คือว่าไอ้ที่ผมต้องคบเขาเนี่ยเพราะว่ากรมทางหลวงชนบทเนี่ยมันดูแลเรื่องถนนในชนบท
ในหมู่บ้านตำบล
บางขันทุ่งใหญ่ผมมันป่าสงวนเยอะนี่
ฮะ
ที่มันประเภทรกร้างว่างเปล่าแล้วก็ถนนลูกรังเยอะเนี่ย
ครับ
ก็ต้องคุบแกไว้แหละ
อืม
ดารุณแสงฉายเนี่ย
นี่เพิ่งได้เป็นเหรอฮะ
พี่รุ่นเพิ่งได้เป็น
อ้าวยินดี
และนี่ผมก็จะขอถนนนู่นด้วยแหละถนนข้าวัดพระมหาธาตุ
เหรอฮะ
ตัดจากสี่แยกเบญจมะ ไปนาสี่แยกนาพลุอ่ะ
ครับ
เส้นนั้นเชื่อมเข้าไปเลย5 กิโล 58แกดูเปล่านารุณผมเนี่ย
ครับ อืม นะฮะ
ถ้าพี่ดารุณดูก็ <coughs> ช่วยสั่งลูกน้องไปออกแบบหน่อย
ครับ
ผมต้องการทำถนนแบบถนนอักษะที่กรุงเทพนี่แหละเข้าวัดพระธาตุนครศรีธรรมราชต้อนรับสู่มรดกโลก
เหรอฮะ จะ ได้สวยงาม นิวโน้ตของมติชนพิเศษสมชื่อ อันนี้ก็มีเรื่องประเด็นที่กรรมการ DSI คณะคนหนึ่งนะ
ครับ
มีลูกชายเนี่ยไปหลอกขายหุ้นเขานอกตลาดหลักทรัพย์ ตั้ง200กว่าล้าน
พ่อเนี่ยเป็นบอร์ด
พ่อเป็นบอร์ด DSI คดีพิเศษ
คดีพิเศษ แล้วลูกชายก็ไปหลอกขายหุ้น
ไปหลอกขายหุ้น
แล้วมันจะเป็นคดีพิเศษได้ไหม
นั่นน่ะสิ
ปกติขายหุ้นก็ถือว่าเป็นคดีพิเศษอยู่แล้วเนี่ย
คุณพ่อก็คือนายสันทัดสมชีวิตตาเป็นบอร์ดของคดีพิเศษ DSI เนี่ยนะครับอดีตท่านเป็นปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์ นะครับถามว่าคือถ้าถามผมนะ
ครับ
ผมคิดเราก็ต้องสันนิษฐานคือสังคมไทยมองอะไรในแง่ลบก็คือว่า ลูกแกก็ต้องไปอ้างว่าพ่อเป็นปลัด
ครับ
พ่อเป็นบอร์ดคดีพิเศษแล้วไปขายหุ้นให้กับใครเขาเนี่ยเขาก็เชื่อสิ
น่าเชื่อถือ
น่าเชื่อถือ ถามว่าตำแหน่งของพ่อมีส่วนต่อการไปทำมาหากินอะไรที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายของลูกไหมซึ่งผมเชื่อว่าไอ้นี้พอเขารู้นี่ว่าคนนี้เป็นลูกของท่านอดีตปลัดนี่เป็นลูกของคนในบอร์ด DSI เนี่ยน่าเชื่อถือเพราะไอ้ความน่าเชื่อถือตรงนี้ทำให้เขาหลงเชื่อแล้วซื้อและสุดท้ายกลายเป็นการหลอกลวงวันนี้เท่าที่ทราบก็คือว่าคุณสนทัศน์ที่จะนัดพบกับอธิบดี DSI สุวรรณาสุวรรณจุทะ ถามว่าจะนำไปสู่ถึงการลาออกจากการเป็นบอร์ดของ
ครับ
DSI ไหมถามส่วนตัวผมนะ
ฮะ
ต้องออกครับ
ออกใช่ไหม
มันน่าเกลียดครับ คือผมเชื่อว่าพ่อไม่เกี่ยวปลัดไม่เกี่ยวท่านอดีตท่านไม่เกี่ยวแล้วครับแต่ว่าลูกไปทำเสียหายแบบนี้บรรทัดฐานทางสังคมต้องมีฮะ
เขาเรียกว่าเพื่อความสง่างาม
เพื่อความสง่างาม
จริงๆเนี่ยก็พูดได้ว่าพ่อกับลูกเนี่ยก็คนละคนกัน
ครับ
ลูกก็บรรลุนิติภาวะแล้วก็โอเคอะไรก็พูดได้แต่ว่าเพื่อความสง่างาม
ลูกก็อายุมากแล้ว30 กว่าแล้ว ฮะ เพื่อความสง่างามอย่าให้เขาติฉินนินทาไม่ว่าในยุคไหนก็เหมือนกันหมดจะเป็นข้าราชการจะเป็นนักการเมืองเหมือนกันหมดอ้างว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของเขาเรียกอะไรคุณธรรมจริยธรรมนะแค่รัฐมนตรีญี่ปุ่นก็ไปกินเหล้ามานั่งแถลงข่าวมึนๆเมาๆก็ไปแล้ว
ครับ ครับ
บ้านเราจะอ้างเฮ้ยลูกไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวไม่ได้
ไม่ได้
นะครับ
ครับ
สุดท้าย
สุดท้ายแล้วเนี่ย
ฝากการ์ตูนไหม
อ๋อการ์ตูน
ฮะ
โอ้การ์ตูนก็เอาการ์ตูนไหนอะการ์ตูนเอาการ์ตูนบัญชาคามิน
กูว่าแล้ว
กูว่าแล้วเพราะว่าชักไปกันใหญ่ชักไปกันใหญ่เนี่ยภาษาอังกฤษภาษาเอเชียก็เรียกว่า
ว่าเลย
go so big ใช่ไหม
<laughs>
go so big แปลว่าไปกันใหญ่
ไปกันใหญ่
go so big go so big เนี่ย
โกแปลว่าไป
go so
so
so ก็
go to big
go so big ก็เรียก go so big go so big ไปกันใหญ่แล้ว
go so big ไปกันใหญ่แล้ว
คราวนี้ก็คนดูดิขอเสียงเรียกร้องเสียงความต้องการเนี่ยต้องนิรโทษกรรมต้องนิรโทษกรรมเนี่ยก็เยอะ
ครับ
บอกสภาเนี่ยต้องมี3สภาบ้างอะไรบ้างก็เรียกร้องนะ
ฮะ
ก็เนี่ยโอ้โหเห็นแล้วยูโทเปียเนี่ย
อืม
เลือกตั้งนายกโดยตรงบ้างนายกก็ไม่ต้องมาจากสภาบ้างต้องแบบเยอรมันบ้าง
ครับ
ก็เลยตั้งฉายาสปช.ว่าสถาบันประสาทแห่งชาติ
<laughs>
<laughs> เราแซวบัญชาคามินให้ฉายา
บอ กว่าไปกันใหญ่แล้ว
สภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยเป็นสถาบันประสาทแห่งชาติคือสปช.
ฮะ
นะครับผม
นะครับพูดถึงคนเป็นโรคประสาทนั่งเขียนจดหมาย นะครับหมอมา
แล้วก็ใช้ราชวัตรอีกฉบับหนึ่ง
ฮะ
อันนี้บอกว่าไปโดนอะไรมาครับฟันหักกันเป็นแถวแถว
ฮะ
ดร.อเนกนะซี่ว่าดร.อเนกนะซี่
ฮะ
อ้าวทำไมอ่ะก็แกโยนเรื่องนิรโทษกรรมผิดทางการเมืองพวกเราพากันโดดงับ
ครับ
แล้วก็ทำให้ฟันหัก
ฮะ
ก็ไม่รู้ว่าแกโยนหินตามทางเปล่าก็โดนโยนหินตามทางก็ไปงับปั๊บก็ฟันก็ไม่จะเหลือเหรอ
ฮับหินเนี่ยดิ
งับหินเนี่ยดิ เรียบร้อย
อ้าวนี่ก็ของคุณชัยราชวัฒน์คงปิดท้ายกันได้ตามนี้
ครับ
นะครับ
พบกันพรุ่งนี้
ตรงนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ